ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อาร์เซนอลครับ เริ่มต้นกันที่ ช็อกตาแตก อาร์เตต้าสั่งเปลี่ยนตัวฆ่าตัวตาย หรือนี่คือแผนลวงฟ้าสะท้านยุโรป สวัสดีครับแฟนๆ ปืนใหญ่และคอฟุตบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เจาะลึกทุกซอกทุกมุมของสโมสรอาร์เซนอลที่นี่ที่เดียวครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนระอุมาคุยกันแบบถึงพริกถึงขิง ชนิดที่ว่าฟังจบแล้วต้องกลับไปย้อนดูไฮไลท์กันอีกรอบแน่นอน อือหือ แค่เปิดหัวมาก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ เรื่องของเรื่องคือชัยชนะในเกมยุโรปที่ควรจะชื่นมื่นหัวใจ กลับมีดราม่าให้เราต้องมาขมวดคิ้วสงสัยในการตัดสินใจของยอดกุนซือมิเกลอาร์เตตาพร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บน่าเป็นห่วงของกัปตันทีมคนสำคัญ และข่าวล่ามาแรงกับเป้าหมายเสริมทัพระดับประวัติศาสตร์สโมสร เอาละครับ เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว อย่ารอช้า เราไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า เรื่องมันเริ่มจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนถิ่นของแอตเลติกบิลเบาทีมแกร่งจากลาลิกาสเปน ใครๆก็รู้ว่าการไปเยือนทีมจากสเปนเนี่ยไม่เคยเป็นงานง่ายเลยนะครับ บรรยากาศในสนามนี่ยังกับนรกทีมเยือน แต่เดอะกันเนอร์สของเราก็ทำได้ ปิดเกมด้วยสกอร์สวยหรู ชนะไป สองต่อ ศูนย์ เก็บ สาม แต้มสำคัญกลับบ้าน พร้อมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในทั่วยุโรปได้อีกด้วย ฟังดูดีใช่ไหมครับ ทุกอย่างเหมือนจะ perfect ไปหมด แต่มันมีแต่ครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวที่กลายเป็น Talk of the Town มันไม่ได้อยู่ที่ประตูชัยของทีม แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจเปลี่ยนตัวนักเตะของมิเกลอาร์เตตาที่หลายคนมองว่าประหลาดและผิดที่ผิดเวลาแบบสุดๆ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงที่เกมยังตึงๆ สกอร์เสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อ ศูนย์ อาร์เซนอลกำลังเริ่มตั้งเกมได้ เริ่มกดดันเจ้าบ้านได้มากขึ้นเรื่อยๆ และศูนย์หน้าที่เป็นตัวความหวังในแดนหน้าวันนั้น คือกองหน้าตัวเป้าวิกเตอร์เกียวเคเรส ที่ได้ลงประเดิมสนามในแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นนัดแรกให้กับทีมด้วย ตลอดเกมที่เขาอยู่ในสนามเนี่ย เกียวเคเรสถือว่าเป็นตัวป่วนแนวรับของบิลเบาได้อย่างดีเลยนะครับ เขามีความเร็วเป็นตัวอันตรายในการวิ่งทะลุช่องแนวรับ แถมยังพักบอลเก็บบอลในแดนหน้าได้ดีอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นจุดพักของเกมรุกที่เพื่อนๆฝากความหวังไว้ได้เลย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนช่วงพักครึ่งครับ เมื่อเกียวเคเรสดันไปปะทะศีรษะกับเพื่อนร่วมทีมอย่างกองหลังกาเบรียลเข้าอย่างจัง โอ้โห จังหวะนั้นแฟนบอลใจหายแวบเลยครับ ผลคือเกียวเคเรสได้แผลแตกที่ศีรษะต้องให้ทีมแพทย์เข้ามาปฐมพยาบาลพันแผลกันเลยทีเดียว แต่ด้วยสปิริตของนักสู้ครับ เขายังคงกัดฟันกลับมาลงเล่นต่อในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่า ในขณะที่ทีมกำลังต้องการประตู และเกียวเคเรสก็ยังคงสร้างปัญหาให้คู่แข่งได้อยู่เรื่อยๆ ทันใดนั้นเองครับ ในนาทีที่ หกสิบห้า ของเกม ป้ายเปลี่ยนตัวก็ถูกยกขึ้น และชื่อที่ปรากฏคือวิกเตอร์เกียวเคเรสต้องออกจากสนาม โดยคนที่ลงมาแทนคือเลอันโดร ทรอสซา วินาทีนั้นเองครับ เสียงวิจารณ์ดังกระหึ่มขึ้นมาทันที โดยเฉพาะจากเพอร์รี่โกรฟส์ตำนานของอาร์เซนอลที่นั่งพากย์เกมนี้อยู่กับ Talk Sport ถึงกับอุทานออกมาเลยว่า นี่เป็นการตัดสินใจที่แปลกมากของอาร์เตต้า โกรฟส์อธิบายความรู้สึกของเขาว่า ถ้าเขาเป็นเกียวเคเรสในตอนนั้นนะ เขาจะโคตรไม่อยากถูกเปลี่ยนตัวออกเลย เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะทีมกำลังมา อาร์เซนอลกำลังเริ่มกดดันคู่แข่งอย่างหนักหน่วง และตัวเขาเองที่เป็นกองหน้าตัวเป้า เป็นคนที่คอยวิ่งทำทางคอยจบสกอร์ ก็ย่อมอยากจะอยู่ในสนามเพื่อฉกฉวยโอกาสนั้นไว้ใช่ไหมล่ะครับ การเอาเกียวเคเรสออก มันก็เหมือนกับว่าอาร์เตต้ายอมทิ้งไพ่เด็ดในการโจมตีพื้นที่หลังแนวรับของคู่ต่อสู้ไปดื้อๆ โกรฟส์บอกว่าเกียวเคเรสคือคนที่ทีมอยากจะให้เป็นคนจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายมากที่สุดแล้วในตอนนั้น ถ้าคุณเป็นกองหน้าแล้วทีมกำลังบุกแหลก แต่โค้ชกลับเปลี่ยนคุณออก อือหือ มันคงเป็นความรู้สึกที่โคตรเจ็บปวดเลยล่ะครับ แฟนบอลหลายคนก็คิดแบบเดียวกัน คือแบบพี่ต้าครับ คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย เกมตึงๆแบบนี้ ดันถอดกองหน้าที่อันตรายที่สุดออกเนี่ยนะ จะไหวเหรอ แต่ก็นั่นแหละครับ ฟุตบอลมันถึงได้มหัศจรรย์ เพราะมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ในขณะที่ทุกคนกำลังก่นด่าการตัดสินใจของอาร์เตต้า ชายคนนี้กลับนั่งไขว่ห้างทำหน้าเฉย เหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วแล้วสวรรค์ก็เข้าข้างคนบ้าบินครับ การแก้เกมของอาร์เตต้ากลับกลายเป็น masterclass พลิกนรกขึ้นมาซะอย่างนั้น คือหลังจากเอาเกี่ยวเคเรสออกไปแล้วเนี่ย อีกไม่กี่นาทีต่อมาในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด อาร์เตต้าก็ทำการเปลี่ยนตัวอีกครั้ง ส่งปีกซ้ายกาเบรียลมาติเนลลี่ลงมาแทนเอเบเรชีเอเซ่ และคุณเชื่อไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น มาติเนลลี่ใช้เวลาในสนามเพียงแค่ สามสิบหก วินาที ใช่ครับ สามสิบหก วินาทีเท่านั้น เขาก็หลุดเข้าไปยิงประตูแรกให้อาร์เซนอลขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ ได้สำเร็จ โดยคนที่แอสซิสต์ให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เลอันโดร ทรอสซา ตัวสำรองที่ลงไปแทนเกี่ยวเคเรสนั่นเอง ที่โชว์ skill ดีดบอลอย่างเหนือชั้นให้มาร์ติเนลลี่วิ่งเข้าไปยิง อื้อหือ
มันเหมือนบทภาพยนตร์ที่เขียนบทมาอย่างดีเลยใช่ไหมครับ ยังครับ ความสุดยอดมันยังไม่หมดแค่นั้น พอเกมดำเนินมาถึงช่วงท้ายเกม เหลือเวลาอีกแค่ สาม นาทีจะหมดเวลา คราวนี้ถึงตาของทรอสซ่าบ้างครับ เขาสวมบทฮีโร่ซัดประตูตอกฝาโลงให้ทีมหนีห่างเป็น สองต่อศูนย์ และคนที่จ่ายบอลให้เขาทำประตูในครั้งนี้ก็คือ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับ โอ้โห อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ สองตัวสำรองที่อาร์เตต้าส่งลงมา กลายเป็นซูเปอร์ซับ ประสานงานกันยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะไปได้อย่างงดงาม จากที่กำลังจะโดนด่าเละเทะ กลายเป็นว่าตอนนี้มิเกลอาร์เตต้าได้รับคำสรรเสริญเยินยอในฐานะกุนซือจอมแท็กติกไปเลยครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของฟุตบอล การตัดสินใจที่ดูเหมือนจะผิดพลาดในสายตาคนนอก อาจจะเป็นแผนการที่โค้ชเขาวางเอาไว้อย่างแยบยลก็ได้ ใครจะไปรู้ บางทีการถอดเกียวเคเรสที่มีร่างกายสูงใหญ่ออกไป แล้วส่งผู้เล่นที่คล่องแคล่วอย่างทรอสซ่ากับมาติเนลลี่ลงมา อาจจะทำให้แนวรับของบิลบาวที่ตั้งรับลึกเสียสมดุลไปเลยก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะแค่ฟลุกก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดกันไป เอาละครับชัยชนะอันสวยงามในเกมยุโรปก็ผ่านพ้นไป แต่ดูเหมือนว่าเมฆหมอกแห่งความกังวลมันยังไม่จางหายไปจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมง่ายๆครับ เพราะชัยชนะต้องแลกมาด้วยข่าวร้ายที่ทำให้แฟนๆ ใจคอไม่ดีกันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาการบาดเจ็บของเสาหลักในแดนกลาง และกัปตันทีมคนเก่งของเรา มาตินโอเดการ์ด เรื่องนี้เกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ โอเดการ์ดได้ลงเป็นตัวจริงตามปกติ แต่เกมเริ่มไปได้แค่ แปด นาทีเท่านั้นเองครับ ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ในจังหวะที่เขาพยายามจะกระโดดหลบการเข้าปะทะกัน ระหว่างกองหลังยูเรียนทิมเบอร์ กับมอร์แกนกิบส์ไวท์ของฟอเรสต์เขาดันเสียหลักล้มลงไปอย่างแรงบนพื้นสนาม และที่น่ากังวลที่สุดคือ เขาล้มเอาหัวไหล่ข้างเดิม ที่เคยเจ็บมาก่อนหน้านี้ในเกมกับลีดส์เมื่อเดือนที่แล้ว ลงไปกระแทกพื้นเต็มๆเลยครับ ทีมแพทย์รีบวิ่งเข้ามาดูอาการทันทีครับ และหลังจากปฐมพยาบาลอยู่พักหนึ่ง โอเดการ์ดก็พยายามฝืนกลับมาเล่นต่อ แต่ดูเหมือนว่าอาการมันจะไม่ไหวจริง ๆ ครับ เพราะในนาทีที่ สิบแปด เขาก็ต้องเดินออกจากสนามไปทั้งน้ำตา โดยคนที่ลงมาเล่นแทนคือดาวรุ่งอย่างอีธานเอ็นวานเนรี ภาพที่กัปตันทีมเดินออกจากสนามด้วยสีหน้าเจ็บปวดและแววตาที่เหมือนจะร้องไห้ มันเป็นอะไรที่บีบหัวใจแฟนปืนใหญ่ทั่วโลกเลยครับ ความกังวลมันยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก เพราะนี่คือการเจ็บซ้ำที่เดิม ทุกคนต่างภาวนาว่าอย่าให้มันเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงเลย เพราะบทบาทของโอเดการ์ดในทีมมันสำคัญมากจริง ๆ เขาไม่ใช่แค่เพลย์เมเกอร์ที่คอยสร้างสรรค์เกมรุก แต่เขายังเป็นพี่นำ เป็นหัวใจของทีมในสนามด้วย การขาดเขาไปในช่วงที่มีโปรแกรมเตะถี่ยิบ ทั้งในลีกและบอลยูโรป มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสมดุลของทีมอย่างมหาศาลเลยทีเดียว หลังจบเกมแน่นอนว่าคำถามแรก ๆ ที่นักข่าวยิงใส่มิเกลอาร์เตต้าก็คือเรื่องอาการของโอเดการ์ดนี่แหละครับ ซึ่งอาร์เตต้าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อคลายความกังวลของแฟน ๆ นะครับ เขาบอกว่าจากการประเมินเบื้องต้นของทีมแพทย์ อาการบาดเจ็บของโอเดการ์ดไม่น่าจะรุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัด ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีในข่าวร้ายนะครับ เพราะถ้าต้องผ่าตัดเนี่ยหมายความว่าต้องพักยาวแน่นอน แต่อาร์เตต้าก็ยังยอมรับว่าเขายังไม่รู้ขอบเขตความรุนแรงของอาการบาดเจ็บในครั้งนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรอให้ทีมแพทย์ประเมินอย่างละเอียดอีกที สถานการณ์ตอนนี้ก็คือเราต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ ว่ากัปตันของเราจะต้องพักนานแค่ไหน แต่ที่แน่ ๆ คืออาร์เตต้าต้องปวดหัวกับการจัดทัพแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้ทีมก็มีผู้เล่นคนสำคัญเจ็บอยู่แล้ว ทั้งปีกขวาตัวเก่งบูกาโยซาก้าที่เจ็บแฮมสตริง คาดว่าจะกลับมาได้ช่วงเดือนตุลาคม และปราการหลังตัวกลางคนสำคัญวิลเลียมซาลิบาที่เจ็บข้อเท้าจนต้องถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสไป แม้ว่าตอนแรกจะมีข่าวว่าซาลิบากลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ในเกมกับฟอเรสต์อาร์เตต้าก็เลือกที่จะไม่เสี่ยงส่งเขาลงสนาม เห็นไหมครับว่าตอนนี้โรงพยาบาลของอาร์เซนอลเริ่มจะกลับมาคึกคักอีกแล้ว แต่ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ เพราะในเกมกับฟอเรสต์ถึงแม้จะขาดทั้งโอเดการ์ดซาก้าและซาลิบา แต่ทีมก็ยังโชว์ฟอร์มโหด เปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้ถึง สามต่อศูนย์ จากการเหมา สอง ประตูของมาร์ตินซูบิเมนดี้และอีกหนึ่งประตูจากวิกเตอร์เกียวเคเรส ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงขนาดทีมที่ใหญ่ขึ้น และความแข็งแกร่งเชิงลึกที่อาร์เตต้าสร้างขึ้นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา จากปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บ โดยเฉพาะในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์อย่างโอเดการ์ดมันก็ทำให้เราอดคิดถึงข่าวการเสริมทัพในอนาคตไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ว่าอาร์เซนอลมีแผนจะดึงใครเข้ามาเพื่อเป็นตัวตายตัวแทน หรือเข้ามาเพิ่มการแข่งขันในระยะยาวบ้าง และนั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่ร้อนแรงไม่แพ้กันในวันนี้ครับ นั่นก็คือข่าวที่ว่าอาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจในตัววันเดอร์คิดชาวตุรกีของเรอัลมาดริดอย่างอาดากูแล ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด อาดากูแล
เจ้าหนูมหัศจรรย์ที่ย้ายไปอยู่กับราชันชุดขาว และกำลังทำผลงานได้อย่างน่าจับตามองภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซ ตามรายงานจากสื่อสเปนอย่าง Defensa Central ระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นสโมสรที่ชื่นชมฝีเท้าของกูแลมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ความสนใจนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น แต่พวกเขาเคยเปิดฉากเจรจากับกูแลมาแล้วถึง สอง รอบ รอบแรกเกิดขึ้นเมื่อ สาม ปีก่อน สมัยที่กูแลยังค้าแข้งอยู่กับเฟเนบาเช่ในตุรกี และรอบที่ สอง ก็คือเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่อาร์เซนอลเคยทาบทามถึงความเป็นไปได้ในการขอยืมตัวเจ้าหนูคนนี้มาใช้งาน นี่แสดงให้เห็นเลยว่า มิเกล อาร์เตต้าและทีมงานแมวมองของสโมสรเนี่ยจับตาดูพัฒนาการของเด็กคนนี้มาโดยตลอด และล่าสุดดูเหมือนว่าความสนใจนั้นจะถูกจุดประกายขึ้นมาอีกครั้งครับ มีรายงานว่าตัวกลางได้แจ้งไปยังเรอัลมาดริดแล้วว่า หากกูแลยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะ สโมสรจากพรีเมียร์ลีกพร้อมจะทุ่มเงินมหาศาลถึง ร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง มันจะกลายเป็นการทุบสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรอาร์เซนอลแบบกระจุยกระจายไปเลยครับ ฟังแล้วตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งฝันหวานไปไกลครับ เพราะทางฝั่งเรอัลมาดริดเองก็ดูเหมือนจะไม่มีความคิดที่จะปล่อยเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ออกไปง่ายๆเลย ทั้งชาบีอลองโซที่เป็นเพื่อนซี้ในวัยเด็กของอาร์เตต้าก็ไม่อยากจะเสียผู้เล่นคนสำคัญไปให้เพื่อน และที่สำคัญที่สุดคือ ประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโนเปเรสก็ประกาศชัดเจนว่า เขาจะไม่ยอมรับข้อเสนอมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นอย่างแน่นอน พูดง่ายๆก็คือไม่ขายโว้ยนั่นแหละครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดีลนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากในตอนนี้ ก็คือเรื่องของตำแหน่งการเล่นครับ กูแลเป็นผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลข สิบ หรือ Playmaker ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับกัปตันทีมคนปัจจุบันอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดพอดิบพอดี แถมอาร์เซนอลก็ยังมีดาวรุ่งที่รอวันเจิดจรัสอย่างอีธานเอ็นวาเนรีเป็นตัวสำรองในตำแหน่งนี้อยู่แล้วด้วย ดังนั้นการทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสร เพื่อซื้อผู้เล่นในตำแหน่งที่มีตัวหลักที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นักสำหรับอาร์เซนอลในตอนนี้ แม้ว่าความสนใจในตัวนักเตะจะมีอยู่จริงครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปในระยะยาวครับว่า อนาคตของอาดากูแลจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ ๆ การที่อาร์เซนอลมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะระดับนี้ มันก็แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสโมสร ที่พร้อมจะกลับไปท้าชิงความสำเร็จในระดับสูงสุดอีกครั้ง หลังจากที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขาก็ทุ่มเงินไปไม่น้อยกับการเสริมทัพ คว้าผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาถึง แปด คน ซึ่ง ห้า คนในนั้นก็ได้ลงประเดิมสนามในแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียน มอสเครล่า วิกเตอร์ เกียวเคเรส เอเบเรชี เอเซ โนนี่ มาดูเอเก และมาติน ซูบิเมนดี นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าปืนใหญ่กระบอกนี้เอาจริงแล้วครับ ท้ายนี้นะครับ มุมมองส่วนตัว ปรัชญาของอาร์เตต้า อัจฉริยะนักเสี่ยงโชค หรือคนบ้าผู้เดิมพันสูง สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกนะครับ หลังจากที่เราได้อัปเดตข่าวคราวทั้งหมดไปแล้ว ทั้งเรื่องชัยชนะสุดดราม่า อาการบาดเจ็บที่น่ากังวลของกัปตันทีม และข่าวเสริมทัพระดับเมกะโปรเจกต์ มันมีอยู่หนึ่งสิ่งที่เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกันครับ นั่นก็คือชายที่ชื่อมิเกล อาร์เตต้า วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยในประเด็นที่ว่า สไตล์การทำทีมของอาร์เตต้าในตอนนี้ มันคือความอัจฉริยะของนักเสี่ยงโชค หรือเป็นเพียงความบ้าบิ่นของผู้ที่ชอบเดิมพันด้วยความเสี่ยงสูงกันแน่ เพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปในทุกเหตุการณ์ที่เราคุยกันมา มันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่อยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างคำว่าสุดยอดกับสุดเฮยจริง ๆ ครับ และเรามาเริ่มกันที่คลาสสิกที่สุดเลย นั่นคือการเปลี่ยนตัววิกเตอร์เกียวเคเรสออก ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในสถานการณ์ที่ทีมต้องการประตูอย่างยิ่งยวด สกอร์ยังคงเป็น ศูนย์ต่อ ศูนย์ คุณมีกองหน้าตัวเป้าที่กำลังปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งได้ดี ถึงแม้เขาจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ศีรษะ แต่ก็ยังวิ่งสู้ฟัดอยู่ในสนามได้ ตามตำราฟุตบอลทั่วไป ไม่มีโค้ชคนไหนหรอกครับ ที่จะเปลี่ยนกองหน้าตัวความหวังออกในสถานการณ์แบบนั้น การตัดสินใจของอาร์เตต้าในนาทีที่ หกสิบห้า มันขัดกับสามัญสำนึกของแฟนบอลและนักวิจารณ์อย่างสิ้นเชิง เสียงของเพอร์รี่โกรฟส์คือตัวแทนของความรู้สึกนั้น มันคือการเดิมพันที่เสี่ยงแบบสุดๆ ถ้าการเปลี่ยนตัวครั้งนั้นไม่ work แล้วอาร์เซนอลจบเกมด้วยผลเสมอหรือแพ้ อาร์เตต้าจะโดนถล่มเละไม่มีชิ้นดีแน่นอน เขาจะถูกตราหน้าเป็นคนทำลายโมเมนตัมของทีมด้วยมือของตัวเอง แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง การส่งเลอันโดร ทรอสซาร์ดและกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ลงมา มันกลายเป็นการเดิมพันที่ถูกรางวัลแจ็คพอต นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคช่วยนะครับ แต่มันคือการอ่านเกมที่เฉียบขาดของอาร์เตต้า เขามองเห็นว่าแนวรับของบิลเบาเริ่มอ่อนล้า และมีช่องว่างให้โจมตี การเปลี่ยนจากสไตล์ของเกียวเคเรสที่เน้นการพักบอลและความแข็งแกร่ง
มาเป็นความเร็วและความคล่องตัวของสองซูเปอร์ซับ มันคือการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีที่ทำให้คู่ต่อสู้ปรับตัวไม่ทัน นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าการเสี่ยงอย่างมีหลักการ เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวตามอารมณ์ แต่เขามีภาพในหัวอยู่แล้วว่าต้องการอะไรจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ และเขาก็กล้าพอที่จะเดิมพันกับมัน นี่คือคุณสมบัติของกุนซือระดับท็อปที่ไม่ได้ยึดติดกับแผนเดิมๆ แต่พร้อมจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เฉพาะหน้า แม้ว่ามันจะดูเสี่ยงในสายตาคนอื่นตาม ทีนี้เราลองมาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้างครับ นั่นก็คือความเสี่ยงที่อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ซึ่งก็คือเรื่องของปัญหานักเตะบาดเจ็บ การที่มาร์ตินโอเดการ์ดต้องมาเจ็บซ้ำที่หัวไหล่ข้างเดิม มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า สไตล์การซ้อมและการใช้งานนักเตะของอาร์เตต้านั้น มันหนักหน่วงเกินไปหรือไม่ โอเดการ์ดคือนักเตะที่ลงเล่นแทบจะทุกนัด เขาคือหัวใจในแดนกลางที่ทีมขาดไม่ได้ การพึ่งพานักเตะคนใดคนหนึ่งมากเกินไป ก็เปรียบเสมือนการวางไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว พอตะกร้าใบนั้นเริ่มมีรอยร้าว ความเสี่ยงที่ทุกอย่างจะพังทลายลงมา มันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว เช่นเดียวกับกรณีของบูกาโยซาก้าและวิลเลียมซาลิบา ทั้งคู่คือผู้เล่นที่ถูกใช้งานอย่างหนักมาตลอดฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าการมีผู้เล่นคนสำคัญที่พร้อมลงสนามอยู่เสมอเป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ร่างกายของพวกเขาจะสะสมความอ่อนล้าจนนำไปสู่การบาดเจ็บได้ง่ายขึ้น อาร์เตต้ากำลังเดิมพันกับสภาพร่างกายของนักเตะแกนหลักเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เขาเชื่อมั่นในทีมกายภาพและทีมแพทย์ของเขามากพอที่จะผลักดันนักเตะไปจนถึงขีดสุด โดยหวังว่าพวกเขาจะไม่พังลงมาเสียก่อน นี่คือการเดิมพันอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผลลัพธ์ของมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนการเปลี่ยนตัวในเกมกับบิลบาวเสมอไป
ถ้าหากนักเตะตัวหลักเกิดเจ็บยาวพร้อมกันหลายคนขึ้นมาจริงๆ แผนการลุ้นแชมป์ที่วาดฝันไว้อาจจะต้องพังคลืนลงมาในพริบตา สุดท้ายเรามาดูกันที่ความทะเยอทะยานในตลาดนักเตะกับข่าวของอาดากูแล การที่สโมสรมีข่าวกับนักเตะเพราะสวรรค์สูงค่าตัวระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของอาร์เตต้าและบอร์ดบริหาร พวกเขาไม่ได้มองแค่ความสำเร็จในฤดูกาลนี้ แต่มองไปถึงการสร้างทีมที่จะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับมหาอำนาจของยุโรปไปอีกหลายปีข้างหน้า นี่คือการเดิมพันกับอนาคตที่น่าชื่นชม แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดคำถามว่า การทุ่มเงินมหาศาลไปกับตำแหน่งที่อาจจะยังไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้ มันคือการจัดลำดับความสำคัญที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ ในเมื่อทีมกำลังประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในตำแหน่งสำคัญสำคัญ บางทีการนำงบประมาณส่วนนั้นมาใช้เพื่อเพิ่มความลึกของทีมในตำแหน่งอื่น ๆ หรือหาผู้เล่นที่สามารถเข้ามาหมุนเวียนกับตัวหลัก เพื่อลดภาระงานของพวกเขา อาจจะเป็นการเดิมพันที่ปลอดภัย และสมเหตุสมผลมากกว่าในระยะสั้น โดยสรุปแล้ว ปรัชญาของมิเกล อาร์เตต้าคือการผสมประสานระหว่างการคำนวณที่แม่นยำและความกล้าที่เสี่ยง เขาคือสถาปนิกที่ออกแบบพิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จเอาไว้อย่างชัดเจน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นนักพนันที่พร้อมจะทุ่มสุดตัวเมื่อเห็นโอกาสอยู่ตรงหน้า บางครั้งการเดิมพันของเขาก็นำมาซึ่งผลตอบแทนที่งดงามเกินคาด อย่างเช่นชัยชนะในเกมแชมเปี้ยนส์ลีก แต่บางครั้งมันก็ทิ้งความเสี่ยงไว้ให้เราต้องมานั่งลุ้นระทึกกัน อย่างเช่นสภาพความฟิตของนักเตะตัวหลัก สำหรับแฟนบอลอย่างเราๆแล้ว การติดตามอาร์เซนอลในยุคของอาร์เตต้า มันจึงเหมือนกับการนั่งรถไฟเหาะตีลังกาครับ มีทั้งช่วงเวลาที่พุ่งทะยานขึ้นไปสู่จุดสูงสุดจนน่าตื่นตาตื่นใจ และมีช่วงที่ดิ่งวูบลงมาจนน่าหวาดเสียว แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ มันไม่เคยน่าเบื่อเลยสักวินาทีเดียวครับ และผมเชื่อว่าแฟนปืนใหญ่ส่วนใหญ่ก็พร้อมจะเดิมพันไปกับชายคนนี้จนถึงที่สุดเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวอาร์เซนอล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ